นิทานเจ้านายใจดีให้งบมารีโนเวทออฟฟิศ วันหนึ่งเจ้านายใจดีอยากให้สำนักงานดูสดใสขึ้น ก็เลยตัดสินใจรีโนเวทออฟฟิศให้บางส่วน เริ่มจากด้านหลังเลยทำเป็นครัวของออฟฟิศและต่อเติมด้านข้างทำเป็นห้องน้ำและห้องอเนกประสงค์ งานแบบนี้ถือเป็นส่วนปรับปรุงอาคาร มันเป็นโครงสร้างถาวร แบบนี้ตัดค่าเสื่อมยาวเลย ยี่สิบ ปี หรือปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัดค่าเสื่อมแล้วถือเป็นรายจ่ายของสำนักงานทุกปีได้เลย แต่ถ้าเป็นพวกงาน built-in แบบนี้ที่เป็นงานตกแต่ง หรือว่าซุ้มประตู งานตกแต่งผนัง อันนี้เสื่อมเร็ว ห้า ปี หรือปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมา โต๊ะทานข้าวสังสรรค์ เอ้ย โต๊ะประชุม โต๊ะประชุมนี้ถือเป็นเครื่องใช้สำนักงาน เสื่อมเหมือนกันเลย ห้า ปี ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมางานระบบที่เป็นระบบน้ำ ระบบเครื่องกรองน้ำ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เป็นเครื่องใช้สำนักงาน ห้า ปี ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่แต่มีอยู่สองอย่าง ทรัพย์สินสองประเภทที่ห้ามเสื่อมราคา คือ หนึ่ง ที่ดิน และ สอง ส่วนควบที่ดิน มันจะเป็นพวกแบบดินที่เอามาถมให้ที่มันสูงขึ้น แบบนี้ห้ามเสื่อมราคาเลยนะคะ สรรพากรมีแนวคิดว่าที่ดินน่ะ มันเป็นทรัพย์สินที่มูลค่ามันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ มันจะไม่ได้เสื่อมลง แล้วมันจะไม่ได้สึกหรอเหมือนกับอาคารเครื่องใช้ เพราะฉะนั้นทรัพย์สินสองอย่างนี้ห้ามเสื่อมราคา ถ้าเสื่อมเดี๋ยววุ่นวายเลยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย